สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นประเด็น
รายการที่จะเจาะทุกประเด็นเคลียร์ทุกปัญหาของผู้บริโภคครับ
ค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ เป็นกรณีที่ผู้บริโภคไปทำสัญญาจะซื้อจะขายคอนโดมิเนียมนะคะ อาคารชุดนะคะ ทีนี้เนี่ยตอนโฆษณาก็บอกว่าห้องมีข้าวของคุณภาพเครื่องใช้เนี่ยระดับ high-end เลยนะคะ คุณภาพสูงทางผู้บริโภคก็เลยตัดสินใจเข้าไปซื้อ ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยระหว่างที่มีการผ่อนชำระไปบ้างแล้วเนี่ยพนักงานขายของบริษัทโทรเข้ามาบอกกับผู้บริโภคว่าเนื่องจากราคาที่ขายเนี่ยมันคุณภาพของสินค้าที่เราโฆษณาไปเนี่ยมันค่อนข้างสูงทำให้มีต้นทุนสูง ก็เลยขอลดสเปคของข้าวของเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆในห้องชุดเนี่ยลง
อืม
ผู้บริโภคก็ไม่พอใจแล้วก็อยากจะขอยกเลิกสัญญา แต่ทางบริษัทบอกว่ายกเลิกสัญญาไม่ได้
อืม
ผู้บริโภคเลยบอกว่านั้นเดี๋ยวฉันจะไปร้องเรียนสคบนะ บริษัทท้าทายว่าเชิญไปร้องเรียนได้เลย
อ๋อแบบนี้ก็เป็นประเด็นสิครับ
ค่ะ ปัญหาในข้อนี้ท่านรองมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้บริโภครายนี้บ้างคะ
ขอเจาะเป็นประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่ง เป็นประเด็นเรื่องสัญญาต้องเป็นสัญญาครับเมื่อเราไปทำความตกลงกับใครไว้เราก็ต้องยึดมั่นในการทำสัญญานั้นอย่างเช่นผู้ประกอบการเข้าไปตกลงว่าจะสร้างอะไรให้จะมีเฟอร์นิเจอร์มีอุปกรณ์อะไรให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตามนั้นผู้บริโภคที่เข้าไปซื้อ ก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องชำระผ่อนชำระให้ตรงตามงวดนะครับ
ผ่อนชำระ ค่ะใช่ค่ะ
ประเด็นที่2ครับเรื่องการบอกเลิกสัญญา
ค่ะ
หลักของการบอกเลิกสัญญาก็ต้องมีเหตุที่จะบอกเลิก
อืม
นะครับเหตุนี้มีอยู่2แบบ
ค่ะ
นะครับแบบแรกก็คือ เหตุที่ปรากฏอยู่ใน เงื่อนไขของสัญญา สัญญาว่าจะต้องปฏิบัติยังไงยังไงแล้วไม่ปฏิบัติเราก็เป็นเหตุที่จะบอกเลิกนะคู่กรณีก็มีสิทธิ์บอกเลิกอันที่2ก็เป็นกรณีที่เป็นการบอกเลิกโดยผลของกฎหมายนะครับก็เป็นอยู่2เหตุนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น ทางผู้บริโภคเองที่มีความต้องการที่จะเลิกสัญญาเพราะเหตุของผู้ประกอบการผิดสัญญาเนี่ยก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าท่านจะสามารถบอกเลิกได้หรือไม่
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ ต้องไปดูในสัญญาครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสัญญาเรื่อง การซื้อคอนโดการซื้อห้องชุด เป็นสัญญาที่ควบคุมโดยมาตรฐานของสัญญานะครับตามพระราชบัญญัติอาคารชุดท่านตรวจสอบก่อนนะครับเจาะประเด็นที่3ครับเรื่องของผลของการที่เราสามารถบอกเลิกสัญญานะเมื่อมีการบอกเลิกสัญญาแล้วก็ในผลของกฎหมายก็คือคู่สัญญากลับคืนสู่ฐานะเดิม
ค่ะ ค่ะ
ในความหมายก็คือว่าถ้ามีการบอกเลิกสัญญาแล้วเงินก็ต้องคืนเรื่องของการคืนเงินก็ต้องคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ สำหรับกรณีนี้ที่ทางผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาผ่อนชำระอะไรปกติเลยแต่ว่าอยู่ๆทางบริษัทเนี่ยมาขอลดสเปคของซึ่งต่างไปจากสัญญาก็เลยผู้บริโภคก็เลยประสงค์จะเลิกสัญญาเนี่ยสามารถทำได้ไหมคะ
แน่นอนครับ ถ้าเป็นกรณีที่ปรากฏ
ค่ะ
ถือว่าผู้ประกอบการ ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนื่องจากสัญญากำหนดในรายละเอียดว่าอาจจะต้องจัดทำอะไรบ้างซึ่งเอกสารแนบท้ายต่างๆต้องมีรายละเอียดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ข้างในว่าจะต้องจัดทำอะไรบ้างนะครับเมื่อผู้ประกอบการ ไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามสัญญาได้ก็ถือว่าเป็นการผิดสัญญาเมื่อผิดสัญญาแล้วผู้บริโภคในฐานะคนซื้อก็บอกเลิกสัญญาเมื่อบอกเลิกสัญญา ในผลของการเลิกสัญญาก็คือกลับคืนสู่ฐานะเดิมผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนครับพร้อมดอกเบี้ย
อืมค่ะ
นะ ดอกเบี้ย ก็เป็นเงินที่ได้จ่ายไปนับตั้งแต่วันที่ได้
เริ่มจ่าย
เริ่มจ่ายนะครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าถ้าเป็นประเด็นนี้ถือว่าผู้ประกอบการผิดสัญญาและผู้บริโภคมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายครับ
มีสิทธิ์เลิกสัญญาตามกฎหมาย
ครับผม
นะคะค่ะ ค่ะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันมีการทำนิติกรรมซื้อขายสินค้าและบริการหรือว่าซื้อขายบ้านห้องชุดอะไรกันมากมายแต่ว่าก็จะมีเรื่องของการผิดสัญญากันอยู่บ่อยๆอย่างนี้ท่านรองมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้บริโภคไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าเราจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการเลิกสัญญากันเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เรื่องของสัญญาเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ท่านได้เก็บเอกสาร หลักฐานทุกอย่าง อย่างเช่น โบรชัวร์
ค่ะ
เอกสารการโฆษณา
ค่ะ
ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ย เขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาได้
อืมค่ะ
นะครับ และก็คำพูดของเซลล์คำพูดของพนักงานต่างๆ
อืม
นะครับแม้ว่าจะไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะนำไปสู่การกล่าวอ้างในชั้นศาลได้ถ้าจะมีความจำเป็นต้องไปฟ้องศาล
อืมค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีก็แนะนำนะครับคำพูดของพนักงานหรือเซลล์อะไรต่างๆที่ได้เสนออาจจะมีของลดของแถมของแจกอะไรเนี่ยนะครับก็ขอให้บันทึกในสัญญาให้ชัดเจนว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง
ตั้งแต่ตอนซื้อกันเลยเนาะจะแถมอะไรก็ว่ากันมานะคะ
ตั้งแต่ตอนซื้อเลย นะครับจะได้ไม่มีข้อพิพาทกันกล่าวอ้างกันในภายหลังนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้และก็ฝากไว้ที่สำคัญที่สุดครับต้องปฏิบัติตามสัญญายึดถือสัญญาเป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องปฏิบัติและยึดตามเจตนาของเรานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะคำแนะนำมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากเลยค่ะในคลิปต่อไปเราจะมีประเด็นอะไรมานำเสนอโปรดติดตามชมต่อนะคะ
ครับถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวผิดพี่ผิด <laughs> กดไลค์อย่างนี้กดไลค์อย่างนี้กดแชร์อย่างนี้